อันนี้มาในธีมอะไรคะ พรุ่งนี้รวย
อันนี้พิมพ์มาผิดหรือเปล่า ไม่มีเลขอะไรเลย
วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ ANGA Bangkok นะครับที่ตอนนี้ก็กำลังจัดกิจกรรมนะครับวันลอยกระทงนะครับบนตึกชั้น สิบหก เลยนะครับ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้นะคะเรากำลังเตรียมกิจกรรมงานลอยกระทงค่ะ วันนี้เรามาในคอนเซปต์ของธีมงานวัดเราไม่ต้องไปวัดเดี๋ยวเรายกวัดมานี่
อ่า อ่า โอ้ยกวัดมานี่เลยนะครับโอ้โหสุดยอด มีของ อลังการมาก
ก็รู้สึกว่าวันนี้ปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่มากครับ เต็มไปหมดเลยเห็นป่ะมีขนมจีนเนี่ยมี
ไอติมหลอดได้
แล้วก็มีขนมโตเกียวนะครับทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆด้วยก็คือรับห่วงนะครับเพื่อมาเล่นเกมตรงนี้แล้วก็แลกของรางวัลกับเราได้เลยนี่อย่างนี้เลย ไปดูของรางวัลกันนะครับทุกคนโอเคของรางวัลของเรากันนะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะกวาง
หมึกสองอารมณ์
หมึกสองอารมณ์ เออว่ะสองอารมณ์จริง <laughs> สองอารมณ์จริง แล้วก็เราก็จะมีนี่คาปิบาร่าเห็นไหมครับมีคาปิบาร่าถือว่าเข้าธีมนะ แล้วก็จะมีเป็นนี่เป็นยาดมนะครับ ยาดมของแองก้า มีน้ำเปล่านะครับ มีปฏิทินนะครับ แล้วก็นี่เลยมี gift voucher นะครับ เป็น Central Card เอาผิดด้านครับนะครับ Magic Gift Card ครับจริงๆก็คือเป็นลูกค้าของเราเองนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ว่าตอนสักสี่ห้าโมงจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูอื่นๆด้วยไปดูซุ้มอาหารที่เขาเพิ่งจัดงานเสร็จพามาดูอันนี้อีก อันนี้พี่แจนมาเป็นเชฟเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
มากิน
อ๋อมากิน
มาเตรียมเพราะว่าอยากกินก่อน
อ่ะหุยสามห่วง
เออ
โอ้โหนี่ครับผมก็แต่งเป็นชุดไทยนะครับนี่ได้สามห่วงแล้วชุดไทยแบบ แบบไทยอะไรก็ไม่รู้ไทยไทยลูกครึ่งอีเกียนะฮะอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาเขาเล่นกันละ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ทำไมถึงมี inspiration อะไรในการแต่งตัวในวันนี้มา
Inspiration เดียว
ก็คือ
หัวหน้าบอกให้ทำ
วันนี้มาเป็นอนงแล้วอนงจะมาคนเดียวไม่ได้ค่ะ คุณพระ คุณพระอยู่ไหนจ๊ะคะ สวัสดีค่ะคุณพระ
ว่าไงครับอนง
เป็นไงวันนี้วันนี้แต่งมาเป็นในธีมอะไรนะพูดไป
คือกำลังดังเลย กำลังดังเลย
กรี๊ดเหรอ
ไม่ใช่กำลังดัง
มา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 หมูเด้ง
ช่องสามช่องสามไป
ช่องสามช่องสามเรื่องเล่าเช้านี้
เออไปไปไปไหนก็ไปไป
The trouble is I love you so The trouble it is more than I
มันต้องเป็นคนนี้เท่านั้นอ่ะ เพราะว่าเราจะไปที่ไกลอื่นไม่ได้นอกจาก คนนี้ค่ะน้องน้องน้องเห็นไหมน้องเห็นไหมอย่าเสียงดังไปค่ะ เดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวเขาตกใจ อันนี้มาในธีมอะไรคะ
พรุ่งนี้รวย
วันนี้อ่ะ
วันนี้ยังไม่รวยเพราะว่าพรุ่งนี้ออก วันนี้ยังไม่ออก
เออ อันนี้อันนี้คือ อะไรคือ inspiration ในการแต่งตัวในวันนี้คะ
เงินเงินรางวัลเท่านั้นที่ knock everything
<laughs>
ที่ว่าดีมีวิธี เราจะโกงเกมนี้ยังไงดี
อ่า
ถ้าเราไม่ได้เล่ห์เราก็ต้องได้ด้วยกล
อืม
ถ้าไม่ได้มนต์
เราก็ต้องเอาด้วย
คาถา
อ่า
ถ้าเราไม่ได้เล่ห์เราก็ต้องได้ด้วยกล
ตอนนี้เขากำลังจะเล่นบิงโกแล้วครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากคนเยอะมากเลย ดูดิ นี่มีมีเติมอันนี้แล้วด้วย เมื่อกี้เพิ่งหมดไปครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยจ้า
อันนี้แต่งตัวเป็นอะไรครับ
เป็นยายจ้า
อ๋อยาย ยายไปกินไหนครับยาย
ยายเดินไม่ไหวแล้ว
เออไม่ไหวแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยยายไปนะครับ ปล่อยยายไป ปล่อยยายไป
ดูหน่อยนะว่าไอ้นี่เปล่า ขอเพลงโจ๊ะโจ๊ะหน่อยค่ะ อยากได้เพลงโจ๊ะโจ๊ะ โอเคมา เลขเลขเลข สี่สิบสอง
อันนี้พิมพ์มาผิดหรือเปล่า ไม่มีเลขอะไรเลย
กิจกรรมสุดท้ายนะครับ เขาก็จะมีการลอยกระทงออนไลน์ด้วยครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทุกคนก็แยกย้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีจัดทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะครับ ก็คือวันนี้เต็มที่มากสนุกมากเป็นยังไงครับสำหรับกิจกรรมของลอยกระทงนะครับ ในออฟฟิศของ ANGA ในวันนี้นะครับ เป็นยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นๆดูนะครับว่าที่ออฟฟิศแองก้านั้นเป็นยังไงครับเจอกันใหม่ครับ